สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงคลิปพิเศษนะคะ ซึ่งก็เกี่ยวกับดาวศุกร์มีการย้ายนะคะ เป็นเกษตราธิบดี ส่งผลอย่างไรกับชาวกรกฎบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 26 ธันวาคมค่ะ ก็จะเป็นช่วงเกือบๆ 1 เดือนนะคะ ที่ดาวศุกร์เนี่ย ได้มาสถิตอยู่ที่ราศีตุล เป็นเกษตราธิบดีนะคะ อยู่ใน เรือนที่ดีมากๆนะคะ และอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนพันธุนะคะต้องบอกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะเพราะว่าเป็นเกษตรนะคะ ดาวศุกร์ส่องสว่างสดใส อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนพันธุของชาวกรกฎ ในเรือนพันธุก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ บ้าน เกี่ยวกับบ้าน ญาติพี่น้องเลยนะคะ เกี่ยวกับ คุณแม่แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวดี แล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วย นะคะเพราะฉะนั้นคราวนี้สิ่งดีๆจะมีมากกว่า สิ่งดีๆก็คือว่า มองว่าชาวกรกฎหลายคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้ย้ายเข้าไปทำงานใกล้บ้านมากขึ้น หรือญาติพี่น้อง พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ย ส่งเสริมเรา นะคะหรือว่า support อุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สิน นะคะการให้มรดกทรัพย์สินของมีค่า ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นการ support ในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงาน นะแบบว่า มีการมาบอกในเรื่องการงานเป็น connection ที่ดีอ่ะญาติพี่น้องเนี่ยแหละเป็น connection ที่ดีในเรื่องการงานของเรา นะคะมาบอกโอกาสในเรื่องการทำงานให้กับเราแบบนี้ส่งเสริมเรา นะคะในเรื่องการงานหรือในบางคนเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของงานเก่า ส้มมองแบบนี้นะว่าอาจจะเป็นโอกาสจากนายเก่า นะคะมาให้โอกาสเราเป็นโอกาสใหม่จากนายเก่า <laughs> ประมาณนี้นะคะคนที่จะมาดีลธุรกิจกับเราเจ้าเก่าๆเนี่ยวนกลับมา ประมาณนี้เลยนะคะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของเงินเหมือนกันเพราะฉะนั้นมองว่า ในบางคนนะอย่างที่บอกไปอาจจะได้มรดกเงินทองของมีค่า จากญาติผู้หญิงในบ้านก็ได้นะคะรับพลังงานดีๆนะ ในเรื่องที่ต้องระวังอ่ะส้มมองว่าก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบรรดาญาติๆนั่นแหละ คือก็ต้องบอกว่าญาติบางคนดีกับเราแต่ญาติบางคนเราก็ต้องระมัดระวังหรือเกี่ยวกับสุขภาพของคุณแม่ก็ได้ นะคะมาดูกันในเรื่องของ ไพ่นะคะ มีอะไรบอก เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้ามามีอะไรบอกชาวกรกฎเพิ่ม Knight of Cups นะคะบอกเลยว่าดีมากๆงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของอาหารการกินความสวยความงามการเดินทางงานเซลล์งานขาย นะคะงานที่เกี่ยวกับศิลปะ บอกเลยนะคะว่าประสบความสำเร็จแล้วบางทีเนี่ย มีการได้รับรางวัลด้วย นะคะมีเกณฑ์สอบผ่านประมาณนี้เลยนะ คะทุกอย่างเสน่ห์ดีเสน่ห์พารวย นะคะ ได้รับโอกาส เนี่ยจากผู้ใหญ่ใกล้ชิดเห็นไหมคะ6เหรียญคือแรงอุปถัมภ์คนอุปถัมภ์แรงมากบอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นได้รับการส่งเสริม อุปถัมภ์ค้ำชู จากคนใกล้ชิดคนรักก็มีอะนะคะบางคนเนี่ยอาจจะได้เจอ คู่แท้ก็ได้หรือเนื้อคู่ คนที่ยังไม่ได้เจอนะมีเกณฑ์เจอ คนที่เจอแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานหรือว่ามา support กันในเรื่อง การทำธุรกิจ ดีมาก ให้กำลังใจส่งเสริมกัน ในเรื่องการทำงานดีมากๆเลยต้องบอกแบบนี้เลยมีความสุข ชุ่มชื่นฉ่ำใจต้องบอกแบบนี้นะคะ2ถ้วยดีมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปมันอาจจะเป็นการวนเวียนมาของนายเก่า อยากให้เราไปทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเรื่องที่อาจจะต้องระวังในช่วงประมาณ วันที่10เป็นต้นไปนะคะ นะวัน10กว่า13เป็นต้นไปอย่างเงี้ยนะคะให้ระวังเรื่องอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพนะ King of Pentacles คนที่อาจจะเป็นผู้ชายนะในนี้ขึ้นไพ่ผู้ชายทั้งนั้นเลย นะกลายเป็นว่าดวงไทยเตือนผู้หญิงแต่ในนี้ขึ้นผู้ชายนะ ระวังสุขภาพผู้ชายระวังสุขภาพตัวเรา สุขภาพผู้ชายในบ้าน นะคะ ที่เป็นคนร่างใหญ่ๆผิวสองสีถึงคล้ำ Knight of Wands นะคะเรื่องของ การที่เราอาจจะต้องรอโอกาสบางอย่าง ในเรื่องการเดินทางบางทีมันอาจจะช้าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพ ของผู้ชายในบ้านหรือการเดินทางของผู้ชายในบ้านประมาณนี้เลย นะคะ ให้ระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงสำหรับอาจจะมีคนที่มี ดาวที่ไม่ถูกกับดาวศุกร์อยู่นะประมาณนี้นะคะก็ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะ แต่ต้องบอกว่าในเรื่องโอกาสแล้วก็งานเงินเนี่ยต้องถือว่าดีมากนะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะจะมาจาก The Hierophant นะคะมาจาก ชาวพฤษภ หิ้งพระในบ้านการทำใจให้สงบนะคะ การทำใจให้เป็นบุญจะยิ่งทำให้มีโชคนะ มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาววันอาทิตย์นะคะ เด็กหรือคนท้องก็ได้จะให้โชค เลขนำโชคนะคะ ได้46นะคะเลข6ก็คือเลขดาวศุกร์นะ เลขนำโชคคือ46นะคะ ขอบคุณชาวกรกฎนะคะขอให้ชาวกรกฎมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ